ค่ะเรียนท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ฉันก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ ให้เกียรติมาในวันนี้นะคะ แล้วก็ให้เกียรติดิฉันได้มีโอกาสกับคณะรัฐมนตรีและทีมงานได้มีโอกาสได้มานำเสนอข้อมูลแล้วก็แผนงานโครงการ ซึ่งดิฉันเชื่อว่าแผนงานที่เราจะนำเสนอนี้จะเป็นประโยชน์ต่อนักลงทุน นักธุรกิจ แล้วก็ตลอดจนเศรษฐกิจของประเทศญี่ปุ่นและประเทศไทยค่ะ ในการนี้นะคะ ดิฉันก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทาง JETRO เป็นอย่างมากนะคะ ที่ทาง JETRO ได้ช่วยกันในการสนับสนุนการดำเนินงานของกระทรวงการคลังของประเทศไทยค่ะ ที่ได้จัดเป็นเจ้าภาพในวันนี้ร่วมกัน และที่สำคัญนะคะ ก็จะทำการร่วมกันนี้ก็ทำให้งานทั้งหมดประสบความสำเร็จ แล้วก็ทำให้ต้องขอขอบคุณที่ทุกท่านได้มาร่วมกัน อย่าง เป็นมาหลายท่านในวันนี้นะคะ ก็รู้สึกขอบคุณแล้วก็ให้เกียรติทางประเทศไทยเป็นอย่างมากค่ะ ความตั้งใจของรัฐบาลไทย ในการจัดงานครั้งนี้นะคะ ก็เพื่อที่เราจะมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับแผนการลงทุน ขนาดใหญ่หลายโครงการที่ประเทศไทยต้องการเห็นความร่วมมือ ในการลงทุนของประเทศญี่ปุ่น ดิฉันมีความมั่นใจว่าแผนการโครงการเหล่านี้ จะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาของทั้งสองประเทศ รวมทั้งเสริมสร้างความแข็งแกร่งของภูมิภาค ปกป้องการลงทุนของญี่ปุ่นในประเทศไทย และทำให้การลงทุนที่มีอยู่นั้นมีศักยภาพสูงขึ้น และมีผลตอบแทนที่ชัดเจนและเพิ่มพูนค่ะ ทั้งนี้ นอกจากวันนี้ที่ดิฉันจะได้มีโอกาสได้มาพบกับทุกท่าน ดิฉันก็จะได้เข้าร่วมการประชุมนานาชาติ The Future of Asia ของบริษัทนิเคอิเพื่ออธิบายถึงภาพรวมของการเจริญเติบโตของเอเชียในอนาคตในมุมมองของดิฉัน ที่จะเกี่ยวเนื่องและสอดคล้องกับแผนการลงทุนของประเทศไทยที่จะมานำเสนอในณที่นี้ด้วย แต่ในขณะเดียวกันดิฉันก็จะได้มีโอกาสได้พบและประชุมหารือกับท่านนายกรัฐมนตรีชินโซอาเบะ ซึ่งก็เป็นการต่อเนื่องที่ท่านนายกอาเบะได้เยือนประเทศไทยเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา ก็ถือเป็นโอกาสอันดีที่เราจะได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นแล้วก็รวมถึงการกำหนด ทิศทางหรือแนวทางในการพัฒนาเศรษฐกิจร่วมกันต่อภาครัฐและภาคเอกชนค่ะ ท่านผู้มีเกียรติคะ สำหรับความสัมพันธ์ของไทยและญี่ปุ่นนั้นเรามีความสัมพันธ์มายาวนานค่ะ ปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีที่ครบรอบ 126 ปีของความสัมพันธ์อย่างเป็นทางการ คนญี่ปุ่นและคนไทยมีความสนิทสนมเป็นเพื่อนกันต่อเนื่องมาหลายรุ่น ไม่ว่าจะเกิดความทุกข์หรือมีอะไรต่างๆ เราทั้งสองประเทศมักจะคิดถึงกันเสมอ ทุกวันนี้ก็มีคนญี่ปุ่นอาศัยและทำงานอยู่ในประเทศไทยกว่า 50,000 คน แล้วก็โดยที่มีจำนวนคนไทยที่อาศัยและทำงานอยู่ในที่ญี่ปุ่นก็เป็นจำนวนเท่าๆกัน ในด้านการลงทุน ประเทศญี่ปุ่นก็เป็นประเทศที่มาลงทุนในประเทศไทยเป็นอันดับหนึ่งค่ะ มีมูลค่าถึง 1.3 ล้านล้านเยน และการค้าระหว่างไทยกับญี่ปุ่นก็มีมูลค่าสูงถึง 7.5 ล้านล้านเยนในปีที่แล้ว สำหรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางไปมาทั้งสองประเทศนั้นกว่า 1.6 ล้านคนเมื่อปีที่แล้วเช่นกันค่ะ และการที่ประเทศของเราทั้งสองมีประวัติศาสตร์ของการอยู่ร่วมกันอย่างยาวนาน มีความเจริญเติบโตในด้านการค้าการลงทุนในระดับสูง จึงทำให้เกิดความไว้เนื้อเชื่อใจกัน ไว้วางใจกัน ระหว่างรัฐต่อรัฐ ระหว่างบริษัทห้างร้าน ธุรกิจภาคเอกชน และระหว่างประชาชนต่อประชาชน ซึ่งดิฉันมั่นใจว่าทุกท่านในที่นี้ก็คิดเหมือนกันค่ะ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านคะ เมื่อปลายปี 2011 ดิฉันได้เข้ารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ท่ามกลางวิกฤตอุทกภัยครั้งใหญ่ เรียกได้ว่าใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของชาติไทยก็ว่าได้ ซึ่งส่งผลกระทบต่อภาคการผลิตของไทยอย่างรุนแรง ทำให้เศรษฐกิจของไทยในปี 2011 นั้นโตเพียงร้อยละ 0.1 ค่ะ แต่รัฐบาลของดิฉันร่วมกับประชาชนคนไทย ก็ได้ร่วมกันแก้ปัญหาและฟันฝ่าภัยพิบัตินั้นมาได้ จนทำให้เศรษฐกิจนั้นกลับขึ้นมาเติบโตถึงร้อยละ 6.4 ในปี 2012 ซึ่งเรื่องนี้เข้าใจว่าทุกท่านก็ทราบเป็นอย่างดี แต่มีอีกเรื่องหนึ่งที่ฉันอยากเอ่ยถึงก็คือ ความประทับใจของดิฉันที่มีต่อนักลงทุนชาวญี่ปุ่น ทุกท่านที่นอกจากให้ความช่วยเหลือช่วงที่ยามประเทศไทยประสบภัยแล้ว ท่านก็ยังไม่เคยสูญเสียความมั่นใจในการลงทุนต่อประเทศไทย และมีหลายโรงงานกลับขยายตัวในการลงทุนในประเทศไทยด้วยซ้ำ ในโอกาสนี้ฉันต้องขอขอบคุณทุกท่านมาณที่นี้ด้วยค่ะ สำหรับนักลงทุนญี่ปุ่นนั้นก็ได้ลงทุนมาประเทศไทยมาเป็นเวลานาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงทศวรรษ 1980 ที่ประเทศไทยริเริ่มโครงการพัฒนาพื้นที่ชายฝั่งทะเลตะวันออกหรือที่เรียกว่า Eastern Seaboard ประเทศญี่ปุ่นได้ร่วมกันลงทุนร่วมสร้างกับประเทศไทย ตั้งแต่ยังเป็นพื้นที่ที่ว่างเปล่า มาจนวันนี้เป็นเวลา 30 ปีแล้วค่ะ พื้นที่ชายฝั่งตะวันออกของประเทศไทย ขณะนี้ได้กลายเป็นชุมชนที่มีนิคมอุตสาหกรรม มีโรงงาน มีท่าเรือน้ำลึก และโครงข่ายพื้นฐานที่พรั่งพร้อม ตลอดจนเป็นแหล่งอุตสาหกรรม และประตูการส่งออกของไทยไปทั่วโลก สร้างรายได้ให้กับประเทศและนักลงทุนเป็นจำนวนมาก ญี่ปุ่นได้ร่วมมือกับไทยในการสร้างอนาคตที่สดใส และสำเร็จมาแล้วสำหรับคนรุ่นปัจจุบัน และดิฉันมาวันครั้งนี้อีกครั้งหนึ่งเพื่อเชิญชวนทุกท่านให้มาร่วมกันสานฝันเพื่อสร้างอนาคตให้กับลูกหลานของเราอีกครั้งหนึ่งค่ะ ท่านผู้มีเกียรติคะ รัฐบาลของดิฉันอยู่ระหว่างการวางรากฐานการพัฒนาประเทศ โดยมีแผนพัฒนาขับเคลื่อนประเทศในช่วง 5-10 ปีข้างหน้า และเตรียมพร้อมสู่ประชาคมอาเซียนในปี 2015 ซึ่งการดำเนินการตามแผนนั้นจะทำให้ประเทศไทยเจริญเติบโตอย่างยั่งยืน ปกป้องการลงทุนของผู้ที่ลงทุนในประเทศไทย ทั้งจะทำให้ไทยเป็นศูนย์กลางการเชื่อมต่อของภูมิภาค Connectivity ที่มีเชื่อมทั้งในส่วนของอาเซียนและสู่ประตูโลกค่ะ สำหรับโครงการแรกคือโครงการลงทุนด้านการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำในวงเงิน 350,000 ล้าน โดยโครงการนี้ก็จะเป็นการบริหารจัดการน้ำอย่างครบวงจร ที่จะช่วยปกป้องเขตเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมแล้ว เรายังมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสำหรับภาคการเกษตร ซึ่งเป็นสาขาการผลิตที่มีความสำคัญและเป็นจุดแข็งของเศรษฐกิจของไทย โครงการนี้จะทำให้ประเทศไทยมีความมั่นคงด้านน้ำสำหรับภาคการเกษตร อุตสาหกรรม และอุปโภคบริโภค รวมถึงเป็นการป้องกันอุทกภัยขนาดใหญ่มิให้เกิดขึ้นอีก โครงการที่ 2 คือแผนการลงทุนด้านโครงสร้างพื้นฐาน 2 ล้านล้านบาทค่ะ ซึ่งมีวัตถุประสงค์ในการพัฒนาและเชื่อมโยงโครงข่ายพื้นฐานด้านการขนส่งของไทย เข้ากับฐานการผลิต ไม่ว่าจะเป็นภาคการเกษตร อุตสาหกรรมภายในประเทศ และจะเชื่อมโยงสู่ประเทศต่างๆในภูมิภาค ทั้งนี้ก็จะเป็นการช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน และรวมถึงการพัฒนาประเทศไทย ให้ไปสู่ศูนย์กลางของภูมิภาคหรือ Regional Hub ทำให้การเจริญเติบโตที่มีความยั่งยืน และมีโครงการที่ลงทุนที่สำคัญอาทิเช่น โครงการ รถไฟความเร็วสูง โครงการรถไฟรางคู่ และรถไฟฟ้าใต้ดิน จะมีการปรับปรุงถนนสายหลัก ด่านศุลกากร และเขตเศรษฐกิจพิเศษตามแนวชายแดน สนามบิน ตลอดจนโครงข่ายอื่นๆมากมายค่ะ สำหรับโครงการที่ 3 คือโครงการนิคมอุตสาหกรรมและท่าเรือน้ำลึกทวายในประเทศเมียนมา ซึ่งมีความร่วมมือของสองประเทศ ท่านประธานาธิบดีเต็งเส่งและดิฉัน ได้ตกลงที่จะพัฒนาโดยเชื่อว่าโครงการนี้จะเป็นโครงการที่สำคัญที่ก่อให้เกิดการค้าการลงทุน และการเชื่อมต่อระหว่างภูมิภาค เพราะเนื่องจากทวาย เป็นหนึ่งใน3เขตเศรษฐกิจพิเศษที่สำคัญที่สุดของเมียนมาในปัจจุบันค่ะ ซึ่งนอกจากจะเป็นพื้นที่นิคมอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ กว่า 200 ตารางกิโลเมตร ที่จะสามารถรองรับอุตสาหกรรมได้หลายรูปแบบแล้ว ท่าเรือน้ำลึกทวายยังเป็นประตูการค้าขนาดใหญ่ ออกสู่มหาสมุทรอินเดีย และยังเชื่อมไปยังตลาดฝั่งตะวันตกของโลกได้แก่ เอเชียใต้ เอเชียตะวันออกกลาง แอฟริกา และยุโรปค่ะ โดยทั้ง 3 โครงการนี้จะเป็นโครงการที่ต้องการการลงทุนขนาดใหญ่ ทั้งมีโครงการที่ต้องรองรับในหลายๆมิติ ดิฉันและรัฐบาลไทยจึงต้องการเชิญชวนนักลงทุนจากประเทศต่างๆเข้าร่วมโครงการ ซึ่งในรายละเอียดนั้นดิฉันจะขอให้ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ท่านกิติรัตน์ ณ ระนองค่ะ และท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ดร.ชัชชาติสิทธิพันธ์ และรัฐมนตรีประจำสำนักนายกท่านนิวัฒน์ธำรงบุญส่งไพศาลได้จะนำเสนอต่อไปนะคะ ท่านผู้มีเกียรติคะ สุดท้ายนี้ดิฉันขอกล่าวว่า ไม่มีอะไรจะสำคัญไปกว่าความร่วมมือระหว่างเพื่อน ที่มีความเชื่อมั่น จริงใจและไว้วางใจกัน ไทยญี่ปุ่น ถือว่าไม่ใช่อื่นไกล ด้วยความร่วมมือที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ ฉันหวังว่าจะก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับประเทศของเราทั้งสองประเทศค่ะ ขอบคุณค่ะ อาริกาโตไซมัส